ต้องใช้
เฟซกูนะมันไม่จำชื่อหรอกมันจำชื่อหนังกูหนังแฟน
มันเบียร์อะไรอะไรมุ้ยมุ้ยเนี่ยแหละ
มุ้ยตัวจริง
มุ้ยตัวจริงเออชอบสิ่งอยู่กับคุย
มุ้ยตัวจริง อ่า เออ add มา add มา บุ้ยตัวจริงด้วย มีอะไรมันก็ได้ทักทักกันได้อะไรกันไง แล้วเวลากูไปโพสต์อยู่ตรงไหนเงี้ยก็ได้กดไลค์กูมั่ง
ฉันไม่ค่อยได้ดูอะไรของใครเลยพี่มวยเอาจริงถ้าเกิดว่าอยู่นอกจากมาคอมเมนต์คอมเมนต์ของฉันนะฉันจะตอบแต่ถามว่าบางที ให้ฉันไปดูในโพสต์คนอื่นนอกจากจะนอกจากว่ามันจะไหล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 ลงมาในโพสต์ใช่ไหมล่ะ ฉันเป็นคนที่ไม่ชอบที่เข้าไปแบบเหมือนส่องใครอย่างเงี้ยเหมือน
มันไม่ส่องแล้วมันอยู่หน้าฟีดข่าวหน้าฟีดข่าวอืม
ไม่นั่นแหละถ้ามันถ้ามันไหลมาจากฟีดข่าวถ้าพี่มุ้ยถ้าพี่มุ้ยโพสต์เนี่ยถ้าหนึ่งเห็นเนี่ยฉันเข้าไปแบบคอมมงคอมเมนต์แซวอะไรเงี้ย
อืม เออเข้าไปกัดกู
เออเขาไปกัดเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนทุกวันนี้ไก่กัดกัดกูอยู่ไก่กิ๊กเนี่ย
อืมวันนั้นนักไก่ก็ตะโกนด่าเลยอีร้อยคุยด่าเบียร์ลั่นซอยเลย
คอยไก่แวะกู อืม อืม
ขับผ่านพอเจอเบียร์ว่าอามาเลยอีร้อยคุย <laughs> ด่าลั่นไปหมด
กูน่าจะย้อนไก่ว่า ว่าก่อนมึงจะพูดมึงรู้ไหมว่ากูของกูมันเกินหลักนี้แล้ว
<laughs> นักกิ๊กยังจำได้ไหมตอนที่ว่านักไก่โดนที่ว่าโดนตีในซอยอะ
ไก่โดนละ
ไปกับเบียร์เนี่ย
นะ
เบะใส่ผู้ชายผู้ชายมาด้าสามตีโพกูเบียร์อยู่กับนักไก่เนี่ยพานักไก่ไปโรงพยาบาลนี่เนี่ย
อืม เรื่องนี้กี่ปีแล้ววะ
โอ้ยอะไรเบียร์เป็นกระเทยเด็กๆนะพี่มุ้ย
อืม
ใช่
ไก่ไปเบะปากใส่เขา
ใช่
โดนนะหยอก
อีเพชรนางด่ามึงอีแล้วเบียร์เอ่ยสงสารมา ให้เข้าใจไปเลยว่าพี่เพชรเขาต้องการยอดไลค์
อืม
พี่เพชรปากปลาร้าเขาต้องการยอดไลค์ก็เป็นอย่างนั้นแหละนางจะต้องโพสอะไรให้มันดูมีกระแสให้มัน
อืม
คือเราจะต้องอยู่บนโลกใบนี้เข้าใจเขาเพราะเขาบอกเบียร์อยู่เสมอค่ะเขาไม่ต้องไปสนเขาบอกว่าถ้าแม่โพสอะไรไม่ต้องสนใจนะแม่สร้างกระแสลูก
อืม วันนี้เขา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 แกล้งว่ามึงเนี่ย
อืม
อืม
เบียร์ก็ปล่อยให้เขาด่าไปเพราะเราเบียร์รู้อยู่นี่ว่าเขาแกล้งสร้างกระแสไปงั้นแหละ
อืม แล้วให้ให้เราวันค่าค่าแรงวันเท่าไหร่
ไม่ใช่ค่าแรงมันเท่าไหร่เหมือนเขาจ้างเราไปออกงานอะไรอย่างเงี้ยเขาให้เราละละ แต่ละงานไม่เหมือนกัน
เอาราคาไม่ไม่คงที่อ่ะอืม
อืม ราคาไม่คงที่แต่ความเป็นกะหรี่คงทน
อุ้ย
รส พริกร้านนี้คือศักดิ์สิทธิ์นะ เผ็ดแบบว่าอีดอกอายุเอาอาวุธชีวภาพมาก เผ็ดมาก โอ้แล้วพริกนะแล้วพริกนักกี้เขาทำแบบว่า เผ็ดจริงๆเผ็ดแล้วหอมคือนางไม่ได้ทำแบบ ไหม้นะ
อืมอืม นี่มันหยุดขายไปตั้งนานอ่ะ
แล้วลูกค้าก็โรคจิตนะตาม
อืม
พออร่อยแล้วเล่นตัวไงหยุดบ่อยหยุดไปเล่นไพ่
ใช่พอออกมาขายใช่ อ่ะกิ๊กมึงออกไปเล่นไพ่เหรอ
ถามว่าหยุดไปไหนอ๋อแม่ค้าไปเล่นไพ่ค่ะ
อืม
แม่ค้าอยู่บอล <laughs> หยุดได้ไหม
กุ้งไก่เนื้อให้กินเลย
ใครเนี่ยเหมือนพี่นิเลย
อ่าฮะแม่ค้าในตลาดเนี่ย
ก็กินมาละโลได้แล้ว
อยากกินยำเจ๊เบียร์ปรุงแบบแม่ลีน่าแม่ลีน่ากินเผ็ดเกินแม่ลีน่าจัง
อ้าวนี่ไลฟ์อยู่เหรอ
ไรอยู่ไรอยู่
อ้าวชิบหายแล้วกูพูด
วิชามันเถอะเราเป็นกวนแบบบ้านๆไม่ต้องปรุงแต่งมาก เราไลเบียร์ไลฟ์สดในของเจ๊เบียร์
กูไม่รู้เรื่องเลยกูนึกว่ามึงคุยกับกูอยู่ส่วนตัว
อืม เออ
นี่มึงขอกูมาแล้วเนี่ย
อยู่ add ไปแล้วไปรับด้วย แต่วันนี้ไม่ค่อยเผ็ดป่ะ
เทไปเลย
แหม่เจ๊ตั้งแต่เป็นดารามีนาฬิกาไม่พี่เพชรให้มาค่ะพี่เพชรนางให้มาแล้วเบียร์ก็ไปตัดสายเพราะเบียร์ใส่ไม่ได้มันมันมันใหญ่นางบอกนางไม่ชอบใส่สีเงินนางใส่สีทอง เบียร์ไปตัดสายมา ตัดสายมาหกสิบบาท นาฬิกาของทอมมี่อะไรเนี่ยแหละ
ที่มึง add มากูยังไม่เห็นมึง add เลย
add แล้วกดแล้วเพื่อนเป็นเพื่อนแล้วว่า เบียร์กดเพิ่มเป็นเพื่อนไปยังไม่ได้เพิ่มอีกเหรอ
ไม่มีเข้ามายืนยันเลยเลย
เหรอ เมื่อกี้ไปค้นหาชื่อ
อ่าแต่ไม่มีให้กูยืนยันมึงได้
ไหนลองกดที่ว่าเจ๊เบียร์ชื่อนี้มีความอร่อย กินด้วยมาเร็ว สีเล็บสะดุ้งมากอุ้ยทำไมหน้ากูเลี้ยวหุ้งตายห่ากูลืมใส่ฟิลเตอร์ ไม่ทันลิสัต หน้ามันสิบล้อเหยียบมาก ตายโอ้งเร็ว วันนี้น้องออกมาทำงานบ่ายๆน้องคริสขาน้องคริสเดี๋ยวอุ้ย เดี๋ยววันที่พี่เบียร์กลับไปบ้านนะนะ เอ้ย เดี๋ยววันที่พี่เบียร์กลับไปกรุงเทพน่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะที่รักขา เดี๋ยวสมมติถ้าเกิดเสร็จงานหรืออะไรเงี้ยสมมติพอวันนั้นทำงานเสร็จแล้วอะไรเงี้ยหาก หากวันนั้นว่างเดี๋ยวพี่เบียร์จะ ทักบอกหรือไม่น้องคิดก็ทักหาพี่เบียร์นะถ้าว่าง พี่เบียร์จะไปไปนั่งทานอะไรด้วยสักหนึ่งมื้อค่ะ สงสารเห็นโพสต์แล้วแบบว่าพี่เบียร์รู้สึกเอ็นดูเอ็นดูจังเลยว่าเหมือนเราเทเขาเลยพี่เบียร์ไม่ได้เทอุ้ย
อะไรวะ นี่ขนาดกูพิมพ์ จนครบคำว่ามีแต่ความอร่อย
ไม่มีมาดิเลย
กูไม่เห็นขึ้นหีแตกเลย
โพสต์แต่ ห่าตะควยนั่นแหละเราจะได้ไหมล่ะเจ๊เบียร์ไม่ใช่เบียร์คำว่าเบียร์ก็ไม่มีการันโจก
ก็ ดอก
เจ๊เบียร์เนี่ยมันต้องมีรอรันด้วยรอเรือการันด้วย
อุ๊ยตายแล้วกู
เจ๊เบียร์ชื่อนี้เป็นความอร่อยเนี่ยค้นหา
อ่ะขึ้นยัง ช้างเย็ดขึ้นยัง
ช้าง <laughs> ไหนวะเจ๊เบียร์ ไหนเราขึ้นในนี้เจ B B
ขึ้นอะไรอ่ะขึ้น
B Y D
มึงบล็อกกูหรือเปล่าวะ
ไม่ได้บล็อกไงอ่ะ
จะไม่ขึ้นหีแตก
เมื่อกี้ยังขึ้นอยู่เลย
add มาไหมไม่มี add มา
เนี่ยบอกแล้วเห็นไหมดอก เฟซบุ๊ก มีแต่ชื่อผู้ชายทั้งนั้นเลยทำไมวะพี่มุ้ย
ก็ทำไมผู้ชายชอบมา ตอแยกู
เหี่ยวผู้ชายตอมเย็ด
อุ้ย ฉันเป็นผู้หญิงยั่วแยะ
ฮีสีชมพูเหรอ คุณเหนื่อยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพอจบไลฟ์นี้เดี๋ยวดูแอดไปเพราะมันขึ้นอยู่ข้างบนหน้านี้แล้ว
แล้วทำไมกูขึ้นก็ไม่ขึ้นมึง
ไม่รู้ว่ะ
อ่า
เดี๋ยวก่อนอืม กดแอดแล้วนะ
ขนาด
เจ๊เบียร์กลับมาขายยามีไหมคะเดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวรอให้เป็นดาราไม่ดังก่อนเราค่อยกลับมาขายตอนนี้ดังอยู่ไม่ได้เดี๋ยวช่วงนี้ยิงก่อน ก่อนนะฉันใส่ฟิลเตอร์ก่อนนี่เนี่ย โอเค ใส่ฟิลเตอร์ละสวย อวยพรวันเหนื่อยวันเกิดหน่อยครับพี่เบียร์น่ารักตลอดเลยชื่ออะไรคะที่รัก ขออนุญาตไม่อ่านคอมเมนต์อะไรที่ดราม่ามากๆนะคะพี่เบียร์เหนื่อยค่ะพี่เบียร์ขี้เกียจด่าค่ะพี่เบียร์เป็นคนด่าจากปากจัดมากเลยแต่รู้สึกว่าบางทีด่าไปก็เท่านั้นครับผมอยากให้คุยด้วยอยากให้คุยเล่นด้วยกรุณาคอมเมนต์ที่เป็นอะไรที่แบบตลกตลกนิดนึงดีกว่านะคะ เพราะเบียร์จะไม่อ่านแล้วนะ ครับผม เนาะพาพี่เบียร์ไปร้านไหนดีริมน้ำใหม่บัดดี้โอ้โห ขอบคุณมากไม่ต้องหรูหราก็ได้ลูกพี่เบียร์เอาจริงยิ่งตัวเองพาพี่เบียร์ไปในที่หรูหราพี่เบียร์ยิ่งโคตรเกรงใจมากเลยน้องคริสเอาจริงนะ พี่เบิร์ดขายยำตอนอยู่นี้พี่เบิร์ดตอนนี้ขายยำไม่อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ กินได้ทั้งวันมา ฟิลเตอร์อย่าเพชรสอนมากินอะไรก๋วยเตี๋ยวค่ะร้านน่ากินครับ
โอ้โหศักดิ์สิทธิ์จริงๆเจอไอ้จูนแล้วมาเจอไอ้เจี๊ยบ
เออต้ม
ศักดิ์สิทธิ์มาก
หาทั้งมัน
ทำนี่จะตามล่ามึงอ่ะ
ตามล่ากู
ตามล่าหายิมุ้ย
ให้ไปให้ไปเอาผัวไปอยู่บ้าน
เนี่ยผัวกูเยอะประจวบเนี่ยผัวกูเยอะ
กูอ่ะ ให้เอาผัวไปอยู่บ้านด้วย
ความสวยเป็นเหตุสังเกตได้
ให้เขากูไปเจอกับมันเนี่ยมันตายจม
ประจวบมีใครมั่งอะที่ว่าจะมาสวยสู้กูได้
เออเอาเซ่
อ่ะมึงดูที่ประจวบเนี่ยใครจะสวยสู้กูได้
เออต้องยอมให้เขานะ
อืม
ภาษาก็ดีลีลาก็เก่ง
อุ้ยเห็นไหมล่ะมีคนการันตีให้
ไม่ต้องเกรงใจค่ะเหมือนพี่เพชรบอกคนเราเลือกไปในที่สถานที่ปกติให้เราได้ค่ะ แล้วเจ๊กินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
มึงดูว่ามันมีอะไรลอยเต็มหมดอาจารย์
สีตอแหลมากนะสี
จ้าตอนแรกจ้า
รู้เลยว่าเราทำมา
ตอนก็เดี๋ยวมันไม่ได้แบกเปลี่ยนร้านกูก็ได้นะใส่พริกร้อยซ้อมแบบเนี้ย ช้างกระโดดมันแดกพริกหรอก
แดกแดกก็ด้วยวะ
ที่หลังมันแดกน้ำแดกพริกกันน้ำน้ำก็ได้
พริกอีจิ๊กเท่านี้
กูแดกพริกเยอะก็ปลากระดากไป
พริกพริกอีจิ๊กเท่านี้มึงดูหดมาเท่านี้
อืม
แต่ชามมันไม่มีอะไรมีแต่พริก
ไม่มีได้แต่พอตีสองกูเล่าแล้วใครร้องซีซีทำไมพี่พี่เองแดกแบบเนี้ย
เฮ้ยซีดมาเรื่องอื่นละมั้งถ้าตีสองแล้วอะ
ตีสองพี่เขาเรียกร้องว้ายเนี่ยมันแดกพริกเข้าไป
ไม่ฉันไม่เคยพาผู้ชายไปบ้านนะ ไม่ได้แม่อยู่
ร้องว้ายไงไม่เจอเจอจิ้งเหลน
แต่
หืม
เจองูก็ไม่รู้
มันไม่ได้เอาผู้ชายเข้าบ้านหรอกมันเอาตรงตรงรั้วรั้วบ้าน
เมาใส่ร้าย
ตรงแถวรั้วบ้านอะ
ยิงเข้าบ้านปั๊บร้องว้ายว่าว้ายเจองูหรือเจอ
เสียง โอ้ยว้ายว้ายแต่ไม่ได้เรื่องพริกนะ
อ๋อวันนั้นที่ว่าที่ว่าเจอตอนที่พี่เอกตายใหม่ๆเบียร์โพไปนะเจ๊บอกตกใจหมดอีเหี้ยว่าเงี้ย
จิ้งเหลนก็ไม่รู้ ง่ายเจ๊ตายไม่ไปใส่มะม่วงช้างกระโดดกูแล้วเล่าว่าต้องกระจายแค่จะกระโดดลงจากรถเลยเหี้ย
แล้วเบียร์ไปสอยมะม่วงตอนประมาณเที่ยงคืนได้
ไอ้ไอ้ตาย
อีดอกเที่ยงคืนสอยมะม่วง
รู้แต่เบียร์ไม่ได้กลัวผีพี่เอกไงแต่นะเจี๊ยบ
มันไม่กลัวเดี๋ยวกูก็ลากรถมากลางเลี้ยวต้องกระจายยกคอยกระโดดลงจากรถเครื่องเลยกูไอ้เหี้ยใจกูหายว่า
เที่ยงคืนสอยมะม่วงช้างเย็ดไม่มีใครทำนะ
พี่กำลังออกเลย
มีแต่อีเบีย
น่าดูพี่กำลังออกพี่หาแดกกลางคืน
ใช่ ไม่ใช่อีเบีย
เก่งมากเลย
ไม่ใช่อีเบียทำไม่ได้นะเรื่องแบบเนี้ยต้องเป็นอีเบีย
เหี้ยกูตก
ไปสอยมะม่วงแดกตอนเที่ยงคืน
ใช่
แล้วไปผมไม่ได้นะกระโดดไม่ไปแล้วไปพอจอยเย้กูจะไหวเองกูต้องกระจายกูแทบกระโดดแล้วใจหายกูได้ขากระโดดเลย
ไม่มีไม่มีใครทำด้วย นะเห็นไหม
แล้วเจี๊ยบด่าไปคำเบียร์กำลังยืนแล้วเจี๊ยบบอกวิอีเหี้ยกูตกใจหมดเลย
ต้องใจหายหมดเลยเหี้ยเองตายไม่เหี้ยไปใส่มะม่วงเปิดแล้วไปผมจะยาอย่างนี้นะโอ้โหขี่รถมาแล้วรถน้ำรถเปียกแล้วขึ้นรถ
ฟังที่ป้าพูดไม่ทันสักคำ <laughs> เขาบอกไง
บอกโอ้กูด่าเลยหาย
ต้นมะม่วงหน้าบ้านใช่ไหมเจ๊ใช่ค่ะพี่เบียร์ไปสอยตอนประมาณเที่ยงคืนกูอยากแดกกูเด้มะม่วงจิ้มกะปิเนาะ
ต้อง ของได้ได้คืนรู้ว่าตกใจ
ก็โบไม่เห็นแล้วก็ตกใจก็ด่าเบียร์ไง
เรื่องจริง เรื่องอะไรข้าว
หมดไปเลยข้าว ตอนนี้หมดคนแล้วข้าวก็ไปหาเรื่องของใหม่ๆกันใช่ไหม
บอกว่าเจี๊ยบค่อยๆพูดไม่มีใครเห็น
น้ำร้อน เล่นเฟซเลย
ที่เก้าจะไปเที่ยวแล้วที่เก้าจะไปเที่ยวกรุงเทพ
อร่อย แต่รู้สึกว่าวันนี้
ทำไมพิมพ์ชื่อมันไม่ขึ้นเฟซมันวะกูก็เข้าช่อง
เพก เนื้อไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแต่ว่าเบียร์เปิดสาธารณะหมดเลยนะพี่มุ้ยอืมสีเล็บดอกทองมากอุ้ยหวยทั้งเย็ด
วะ
ส่งไปบ้านบ้านตัวชนไปเที่ยวนะศึกษา
เจเบียร์ชื่อนี้มีแต่ความอร่อยมึงพิมพ์แล้วยะอันบนแต่พอแตะไป
เออ
เบี้ยเรื่อยๆ
ไม่ไม่มีรูปมึงเนี้ย
ไปแม่
พี่มุ้ยทำไมพี่มุ้ยไม่ทำเป็นเล็บเจลวะ
ไม่อันนี้เล็บเอง
ก็เอาแม่ง
ไม่ทาเล็บเจลมันจะไม่ลอกเลยอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้น
ไม่เคยมีตังค์
ไปยุครัฐบาลกรุงเทพ
สาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็ไปเที่ยวดูพวกไป
เนี่ยก็บอกแล้วเปย์ควย
ไม่มีว่ะ
ตามที่
หมดเนี่ย
เคยไปเขาหาอะไร
นี่ไอ้ที่เป็นช่องนี้ใช่เฟซมึงป่ะ
หาให้หาคนไปให้เต็มรถ
ไม่ใช่
อ่ะ
ไปดูจ้อง
เห็นไหมบอกแอดมาแล้วกูไปดูยืนยันไม่ขึ้นเลย
จับไข่ปะ เดี๋ยวให้มึงแดกก็ให้มึงแดก
เจเบียร์ชื่อนี้ เจเบียร์มันต้องเจแบบไหนวะเอาใหม่
โอ้โหชื่อตัวเองด่ากูอยู่ยุกยก
เจเบียร์
สั่งแกงส้มปลาเค็มได้แดกไม่ปลาเค็ม
เชื่อเลยว่าเจเบียร์คนละยำเจเบียร์ยำตามใจปากเจเบียร์ยำสามเหล่า
คนนี้
ไอสัตว์ใครตั้งชื่อนี้ว่าเจ๊เบียร์ยำสามเหล่า
เวลาเจ็บอะ คนในบ้านเวลาดีอะคนนอกบ้านดูแล
ใครนี่สวยจังพี่พลสวัสดีค่ะ นี่ใช่เจ๊เบียร์คนเดียวกับที่อยู่กรุงเทพไหมไม่ใช่ค่ะจำผิดคนแล้วค่ะ อันนี้เจ๊เบียร์คนระยะระยำค่ะนั้นเจ๊เบียร์ดาราค่ะ
ค่ะ
ตั้งเสาเนี่ยโรงเรียนเป็นอย่างนี้ตั้ง
เจอเบียร์ไม่บล็อกเมื่อกี้เจออยู่เมื่อกี้ยังขึ้นอยู่เลย
ไม่มี
ยังขึ้นอยู่เลยเบสเบลค่ะ
ว่าวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์
อืม
เดี๋ยวก่อนจบไลฟ์เดี๋ยวไป
แล้วมึง
add ไป เราเป็นดาราก่อนเรานั่งคุยก่อนอีดอกไม่ต้องรีบ
ง่ายหรอกคนผู้หญิงก็
เจ็บผมไม่ยก
ก็มารอมึงเป็นดารา
เขายกเจ็บ
อืม
โอ้โห
เดี๋ยวดาราให้น้าเจี๊ยบด่าออกกูไลฟ์เนี่ย
นะ
อืม ให้น้าเจี๊ยบมาด่าไปออกไลฟ์อยู่เนี่ย
ยกมือไหว
หนัก หนักหนัก
อ๋อรู้แล้วกดไปที่เพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะแล้วจะเจอชื่อเฟซเบียร์ใช่กูโง่มานี่ รู้แล้วกดไปไปที่เพชรปากปลาร้าเขียนว่าเพชรปากปลาร้า
ของเขาอีกตรงจุกลุย
ลุยวะ จุกลุยวะ เพชร นี่เพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะ
คนเข้ามาปั๊บก็นั่ง
เอาพิมพ์อีก พิมพ์ไอเพชรขึ้นพิมพ์อีเบียกูไม่ขึ้น
ได้ใครแดงก็แดงไม่แดงก็แม่
ใช่ไหม
อ้าวเจี๊ยบมึงทำพูดอย่างนี้ได้ยังไง
ไม่ได้นะ
เป็นไร
นี่ไงเพชรพี่เพชร ใช่ไหมแสนกว่าคนอ่าโอเคแล้วมันจะมีชื่อเบียร์อยู่ในนี้
อ่ะอ่ะมึงก็แตะมาแตะกูไปขอมึงแล้วกัน
เออ ไหนวะ
เบ็ดเบลค่ะ
นี่อ่ะเจ๊เบียร์ชื่อนี้ไม่ได้ความอร่อยเนี่ย
ไหน
เนี่ยเจอแล้ว
แล้วแล้ว แล้วมีขึ้นขึ้นเป็นเพื่อน
เนี่ยรูปเนี่ยของฉัน
อ่ะยังไม่พบนะ
เนี่ยส่งคำขอไปแล้วเนี่ย
อ่ะ
แม่ผู้หญิงคนสวยเนี่ย
อ่ะก็กดรับสิจ้า
เดี๋ยวยังกดรับไม่ได้พี่มุ้ยไม่อยู่ในนี้
เอาเอากูเพิ่งส่งไปใช่ไหมแต่ทางมึงไม่ได้ดอกทองส่งมาไง
ใช่ค่ะ
ช่วงโควิดนะ
ทางจะหลอกตบตากูเหรอ
ไปถามหลังว่า
เดี๋ยวกูฟ้องผัวกูนะคืนนี้
คนไหนอะ
โอ้มึงถ้ากล้าถามคนไหน
คนเดิมเหรอ
มันไม่มีคนเดิมกูอะ
<laughs>
ของกูเรื่อยๆ
แล้วแก
เรื่องผู้ชายกูเรื่อยๆ
ช่วงโควิดนะ
บอกไปหนึ่ง พี่เพชรปาวลาดาเป๊ะใช่ได้แล้วเจอแล้วทำไมของเบียร์มันเพิ่ม ไม่ขึ้นวะ
ให้เลย
ทำไมมันคนไม่ขึ้นวะ งงมาก
ให้เลย
แต่ตอนจะให้เขาพูดมากกว่านี้
เฮ้ยคุณสระผมแล้วยังสระแล้วค่ะร้อน
เป็นห่วงเป็นห่วงหัวนางห่วงมึงอีก
อยากไปเล่นน้ำคลองนะ
อะไรวะ
จริงนะเล่นน้ำคลองมากเลยอะ
วิ่งมาบ้านวิ่งไปเนี่ย
กระโดดน้ำคลองจะลด
วิ่งวันสามร้อยให้สองชื่อ ให้สองชื่อลูกชื่อ
พริกนะเพชรไปพริกนะกิ๊กวันนี้ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่
ก็
ปกติจะเผ็ดกว่านี้
มึงได้มาได้กลางคืนได้ออกเที่ยวไหนบ้างปะ
เมื่อวานไปคาราโอเกะมาแป๊บ
ร้านไหน
ร้านเย็บแป้นน่ะ
ตรงไหนวะ
เดี๋ยวต้ม
ตอนนี้กำลังดังอยู่ตรงนู้นน่ะ
ก็นั่นแหละทางไปเวลาวันบ้านนักเก่งกันแหละเดี๋ยวไปร้านนั้นแหละ
เออใช่ใช่ตรงนั้นกำลังดังเพราะว่าคนไปกันเยอะร้านเนี้ย
เมื่อวานคนแน่นมากแน่นจนที่ว่ากับแก้ไม่มีขายอะหมด
เห็นเขาว่าอาหารอร่อยด้วยมีคนมาเมาส์ให้ฟังว่าให้กูไป
มี อืม
นี่กูก็เป็นสายเพื่อชีวิตไงกูไปตรงนั้นมันไม่มีเพื่อชีวิต
พูดถึงในนี้เขาก็มีไหมเหรอวะ
มีก็หูกูมาสนั่นหวั่นไหว
เบเห็นแล้วเบอยู่กับแม่ไปว่าอีดอกใครกรี๊ดขนาดนั้น
หืมกูมากันเซ็ตกูนะมึงไม่ได้
กรี๊ดเหมือนอะไรเข้าไปอยู่ในรูอยู่กูขำ
มึงเซ็ตกูมาทีละหืม ต้องห่วงเลยเวลากูออกคนมาเที่ยวอ่ะ แต่กูก็คือนานๆนานๆจะออกครั้ง
พริกไม่แผ่น ไม่ขึ้นเฟซปลอมรอดไปสองร้อยเฟซ อยากไปให้เจเบพาไปดูดอดสั้น ดอดสั้นอยู่บ้าน
ตัวกูกูตัวใหญ่สองร้อยสี่
ก็เธอ เจอที่ไหนต้องทุบที่นั่นไม่ต้องทุบรีดอกเก็บไว้
อีก
อ่า
นี่แม่ไม่ต้องจ่ายใช่ไหมลูก
หิวเตี๋ยวมาเลยอะไรว่าจำชื่อตัวเองชื่ออะไรนะพี่เบย์ไม่จำชื่อไม่รู้ชื่อ
ลูกให้แม่กินฟรีใช่ไหม
ไม่ได้มีผัวทำหมูทำหมาได้เนี่ยแดกฟรีอะ
ก็มันไม่เก็บเงินกูจะ
แดกน้ำซุป
คัน ดังทีเย็บฮะ
เอาข้าวไม่มีผัวทำนา
มันไม่เก็บเงินกูคันมากใช่ไหมฮะ
ไม่มีผัวทำนาได้นี่แดกฟรีแดกฟรี
แจกฟรีอะไรก็ลูกจะกล้าเก็บเงินแม่มันเหรอ
กูเก็บ
กูอะ